สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Asura Tangsan เรามารับชมกันได้เลย ในเวลากลางคืนท้องฟ้ามืดสนิท คืนนี้มีเมฆบางๆบนท้องฟ้า นี้เป็นคืนที่เหมาะสมกับการดำเนินการอย่างแน่นอน ร่างสองร่างขึ้นสู่ท้องฟ้ายามค่ำคืน พวกเขาสามารถขึ้นไปได้สูงมาก ภายใต้ท้องฟ้ายามค่ำคืน วีเฮาไม่ว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งนี้ ถ้าเราไม่ทำเช่นนี้ เราสามารถเลือกที่จะปกป้องสิ่งที่เรามีได้เท่านั้น พยัคฆ์ขาวไต้เฮากล่าวอย่างแผ่วเบา เมื่อถึงจุดนี้มือของเขาอยู่ใต้รักแร้ของฮั่ววีเฮาการแสดงออกของเขาดูจริงจังขึ้นเล็กน้อย เขาตระหนักดีถึงอันตรายที่ฮั่ววีเฮากำลังเผชิญอยู่ ถ้าภารกิจนี้ล้มเหลวเขาอาจจะตายได้มากที่สุด แต่ถ้าว่าฮั่ววีเฮาไม่ได้ใส่ใจแม้แต่น้อย ภารกิจทั้งหมดนี้มีความสำคัญเกินไปสำหรับจักรวรรดิชิงหลัว สิ่งที่ต้องสูญเสียสำหรับความล้มเหลวนั้นมหาศาล แต่ถ้าว่าหากพวกเขาทำสำเร็จ พวกเขาสามารถมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ทั่วทั้งทวีปได้ฮั่ววีเฮายิ้มในขณะที่เขาพูดว่า ท่านแม่ทัพใหญ่ไม่ต้องกังวล ข้าจะทำให้ดีที่สุด ข้าเชื่อว่าข้ามีความสามารถที่จะประสบความสำเร็จ พยัคฆ์ขาวไต้เฮาสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วปล่อยมือข้างหนึ่งออก เขาถอดสร้อยคอและวางไว้ที่ด้านหน้าของฮั่ววีเฮา นี่คือเขี้ยวของพยัคฆ์ที่ท่านพ่อให้ข้ามา ข้าได้ยินมาว่ามันเป็นสิ่งที่หลงเหลืออยู่ หลังจากที่บรรพบุรุษของข้าฆ่าสัตว์วิญญาณประเภทพยัคฆ์มันสามารถปกป้องเจ้าได้ ใส่ไว้ในคอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นข้าหวังว่าเจ้าจะสามารถฟื้นคืนชีพได้ฮั่ววีเฮาหันศีรษะไปรอบๆเพื่อมองไปที่ไต้เฮาในขณะนั้นเขารู้สึกว่าเขาควบคุมอารมณ์ไม่ได้ และกำลังจะเล่าภูมิหลังของเขาให้พยัคฆ์ขาวไต้เฮาฟัง หลังจากได้รับสร้อยคอแล้ว ตอนแรกเขารู้สึกว่าสร้อยคอนี้ รับความอบอุ่นตามร่างกายของพยัคฆ์ขาวไต้เฮาหลังจากนั้นเขาสัมผัสได้ถึงรัศมีการฆ่าที่รุนแรงจากมัน เขี้ยวของพยัคฆ์ได้กลายเป็นสีเหลืองเข้มแล้ว และสีของเขี้ยวก็แสดงให้เห็นอย่างเต็มที่ว่าเขี้ยวของพยัคฆ์นั้นเก่าแก่แค่ไหน เขี้ยวของพยัคฆ์ตัวนี้สามารถพูดได้ว่าเป็นของที่ระลึกของพยัคฆ์ขาวไต้เฮาเขาให้ข้าจริง ๆ เขาเป็นพ่อของข้า นี่คือของขวัญของเขาสำหรับข้าหรือไม่ ดวงตาของฮั่ววีเฮามีน้ำตา ในขณะที่เขารีบหันศีรษะไปรอบๆแล้วพูดว่า ขอบคุณ พยัคฆ์ขาวไต้เฮายิ้มและกล่าวว่า ข้าควรจะเป็นคนที่ขอบคุณเจ้า ทุกคนในจักรวรรดิชิงหลัวจะจดจำสิ่งที่เจ้าได้ทำเพื่อจักรวรรดิและข้าจะฉลองความสำเร็จของเจ้าเป็นการส่วนตัว เมื่อเจ้ากลับมา เจ้าหญิงได้สัญญาไว้แล้ว ตราบใดที่เจ้าทำภารกิจนี้สำเร็จ เจ้าจะได้รับยศเป็นขุนนางที่สืบทอดกันมา ตำแหน่งของขุนนางเป็นอันดับสองรองจากตำแหน่งขุนนางลูกของไต้เฮาในรายการตำแหน่งของขุนนางจักรวรรดิชิงหลัว ไม่ได้แต่งตั้งขุนนางผู้สืบเชื้อสายมาหลายร้อยปีแล้ว และเราต้องเข้าใจว่าอาณาเขตของขุนนาง จะต้องมีเมืองใหญ่เป็นอย่างน้อย นับภาษาอะไรกับความจริงที่ว่าตำแหน่งนี้สามารถส่งต่อไปยังคนรุ่นต่อไปได้ นั่นเป็นพรอย่างแท้จริงฮั่ววีเฮาพยักหน้าเงียบๆ และรอยยิ้มจางๆ ก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา ในขณะที่เขาจ้องมองไปในระยะไกล และอารมณ์ที่ยอดเยี่ยมมากมายก้องอยู่ในหัวใจของเขา ตงเอ๋อ นั่นคือเธอที่อยู่ข้างข้าในวันนั้นจริง ๆ ใช่ไหม สำหรับเจ้าข้าจะพยายามเอาตัวรอด อากาศรอบตัวพวกเขาเย็นลงเรื่อยๆ พวกมันสูงขึ้นไปอีกขั้นแล้ว และทุกสิ่งรอบตัวก็เงียบลงมากขึ้นเรื่อยๆ ท่ามกลางความมืด ความหนาวเย็นรุนแรงปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่อง และทำร้ายร่างกายของพวกเขา วิธีการที่ฮั่ววีเฮาตัดสินใจนั้น เหมือนกับครั้งแรกที่เขาไปสำรวจยอดเขาหลักของเทือกเขาโต้หมิง เขาจะเหินไปในอากาศ นี่เป็นวิธีเดียว ที่เขาจะสามารถลดระยะห่างได้เร็วที่สุด ในขณะที่มันยากสำหรับเขาที่จะถูกค้นพบ วิธีนี้ช่วยลดการใช้พลังวิญญาณของเขาได้มากที่สุด คราวนี้พยัคฆ์ขาวก็คุ้มกันตัวของฮั่ววีเฮาเองเช่นกัน ความมืดค่อยๆ กลืนกินพื้นดิน และเมฆหนาทึบบนท้องฟ้าล้วนแต่มองเห็นได้ ความหนาวเย็นในอากาศไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเขา และหัวใจของฮั่ววีเฮ่าก็สงบมากในขณะนี้ฮั่ววีเฮ่าไม่ได้ห้อยเขี้ยวพยัคฆ์ไว้รอบคอของเขาแต่เขาถือมันไว้ในมือและสัมผัสได้ถึงพลังชั่วร้ายที่ออกมาจากมันแต่ถ้าว่าเขารู้สึกอบอุ่นในใจ สี่พัน เมตร ห้าพัน เมตร ห้าพันห้าร้อย เมตรพวกเขาไปถึงความสูงครั้งก่อนและอุณหภูมิที่ต่ำก็กินพลังวิญญาณของไต้เฮ่ามากขึ้นเรื่อยๆพยัคฆ์ขาวไต้เฮ่าได้กลายร่างเป็นพยัคฆ์ขาวแล้วแต่เขากลับคืนร่างมนุษย์ในเวลานี้มันขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ววีเฮ่าพยัคฆ์ขาวไต้เฮ่าเหวี่ยงฮั่ววีเฮ่าออกไปด้านนอกฮั่ววีเฮ่าไม่ได้พูดอะไรแต่เขายกนิ้วโป้งให้พยัคฆ์ขาวไต้เฮ่าด้วยมือขวาวันนี้เขาสวมชุดเกราะนักสู้ตั้งแต่เริ่มต้นและปีกสามคู่กลางออกด้านหลังของเขาและพลังวิญญาณก็พุ่งออกมาอย่างดุเดือดในขณะที่เขาผลักตัวเองออกไปในระยะไกลพยัคฆ์ขาวไต้เฮ่าไม่ได้ออกไปทันทีแต่เขากลับลอยอยู่กลางอากาศและเฝ้าดูฮั่ววีเฮ่าหายตัวไปเหนือขอบฟ้าด้วยเหตุผลบางอย่างเขารู้สึกว่าเขาได้สูญเสียบางอย่างไปเมื่อฮั่ววีเฮ่าจากไปในครั้งนี้ความรู้สึกนั้นวิตกกังวลฮั่ววีเฮ่าฉีกผ่านความมืดเขาเร่งความเร็วผ่านท้องฟ้าและเมื่อความเร็วของเขาถึงระดับหนึ่งแขนของเขาเหยียดออกจากร่างกายทั้งสองข้างของเขาขณะที่แผ่นหนังบางๆสองชั้นเชื่อมต่อแขนของเขากับต้นขาลมพัดผ่านแผ่นหนังบางๆเหล่านั้นและสร้างแรงต้านอากาศในขณะที่เขาเริ่มเหินไปข้างหน้าฮั่ววีเฮ่าได้พัฒนาสิ่งเหล่านี้เองผ่านประสบการณ์ของเขาหลังจากที่เขากลับมาในวันนั้นปีกของเครื่องมือวิญญาณประเภทบินได้ของเขามีผลค่อนข้างอ่อนในการควบคุมกระแสลมและเขาก็ลงมาเร็วเกินไปในขณะที่ใช้พลังวิญญาณจำนวนมากก่อนหน้านี้ซึ่งเป็นอันตรายต่อการปฏิบัติการที่ตามมาของเขามีงานมากมายที่เขาจะต้องทำในวันนี้และงานเหล่านี้เป็นองค์ประกอบสำคัญของการสำรวจของเขาในครั้งนี้ดังนั้นเขาจึงต้องอนุรักษ์ทางวิญญาณไว้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฮั่ววีเฮ่าได้เปิดใช้งานการตรวจจับทางจิตวิญญาณแล้วทุกสิ่งรอบตัวเขาบินผ่านไปในชั่วพริบตาและเขายังคงลงไปในขณะที่เขาไปในเทือกเขาโต้หมิงฮั่ววีเฮ่าสงบและดูเหมือนว่าเขาได้รวมเข้ากับท้องฟ้ายามค่ำคืนฮั่ววีเฮ่าไม่ต้องกังวลว่าจะถูกค้นพบโดยเครื่องมือวิญญาณสอดแนมแต่ถ้าว่าเขารู้หลังจากภารกิจสอดแนมสองครั้งก่อนหน้าของเขาว่าจักรวรรดิสุริยันจันทราจะพยายามมากขึ้นในการควบคุมการเฝ้าระวังของพวกเขาอย่างแน่นอนเทือกเขาโต้หมิงมองเห็นได้ในระยะไกลฮั่ววีเฮ่าตระหนักถึงปัญหาอย่างรวดเร็วทันทีที่เขาเปิดใช้งานการตรวจจับทางจิตวิญญาณมีเครื่องมือวิญญาณสอดแนมทุกประเภทที่จัดกลุ่มและจัดเรียงอย่างกระทัดรัดห่างจากเทือกเขาโต้หมิงประมาณสามกิโลเมตรยอดเขาหลักมีเครื่องมือวิญญาณสอดแนมอยู่รอบๆมากที่สุดมีเครื่องมือวิญญาณสอดแนมที่มีรูปร่างแปลกๆนอกเหนือจากเครื่องมือดั้งเดิมเครื่องมือวิญญาณเหล่านี้ดูแปลกมากหากวิญญาจารย์อีกคนที่ไม่คุ้นเคยกับเครื่องมือวิญญาณอยู่ในตำแหน่งของฮั่ววีเฮ่าเขาคงไม่สามารถบอกได้ว่าสิ่งเหล่านั้นคืออะไรแม้ว่าพวกเขาจะใกล้มันแต่ถ้าว่าฮั่ววีเฮ่าสามารถระบุตัวตนของมันได้อย่างรวดเร็วสิ่งเหล่านี้คือปัญหาฐานที่ค่อนข้างใหญ่ที่อยู่ด้านล่างของพวกมันพวกมันคือเครื่องมือวิญญาณสอดแนมทางอากาศระดับสูงใช่หรือไม่มีเครื่องมือวิญญาณอีกประเภทหนึ่งอยู่ด้านบนของเครื่องมือวิญญาณสอดแนมทางอากาศในระดับความสูงแต่ละเครื่องวางซ้อนกันซึ่งทำให้มีรูปร่างไม่ปกติสิ่งเหล่านั้นคือเครื่องตรวจจับการสั่นเห็นได้ชัดว่าศัตรูของข้าตระหนักดีว่าเครื่องมือวิญญาณสอดแนมปกติไม่ได้ผลกับข้าแต่ถ้าว่าแม้ว่าเครื่องตรวจจับการสั่นจะมีพื้นที่ส่งผลค่อนข้างน้อยกว่าแต่จะค่อนข้างให้ผลดีมันถูกติดตั้งบนยอดเขาก่อนหน้านี้แต่ถ้าว่าในตอนนี้พวกเขาใช้เครื่องวิญญาณสอดแนมบนอากาศเป็นฐานและวางเครื่องตรวจจับการสั่นไว้ด้านบนเพื่อให้สามารถส่งไปมาในอากาศเพื่อตามหาค่าประโยชน์ของการทำเช่นนี้สามารถขยายขอบเขตผลกระทบของเครื่องตรวจจับการสั่นให้มากที่สุดและพวกมันสามารถล็อกท้องฟ้าได้ทั้งหมดตราบใดที่มีสิ่งเหล่านี้เพียงพอ ดูเหมือนว่าแผนนี้จะใช้ได้แต่ถ้าว่าฮั่ววีเฮ่าเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆเพราะเขากำลังร่อนไปในอากาศเขาเข้าใจดีว่าเขาไม่สามารถจัดการกับเครื่องตรวจจับการสั่นได้ในขณะนี้แต่ถ้าจักรวรรดิสุริยันจันทราพยายามจะหยุดข้าด้วยแผนดังกล่าวพวกเขาก็ไร้เดียงสาเกินไปช่วงของเครื่องตรวจจับการสั่นเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดแม้ว่าจักรวรรดิสุริยันจันทราได้ปรับใช้เครื่องมือวิญญาณเพียงพอแต่ก็ยังมีช่องโหว่บางส่วนในระบบของพวกเขาเฉดสีม่วงเป็นประกายที่ด้านล่างของดวงตาของฮั่ววีเฮ่าขณะที่เขาหลีตาและดวงตาแห่งโชคชะตาของเขาก็เปิดออกที่หน้าผากของเขาทุกรายละเอียดถูกวาดภาพไว้อย่างชัดเจนในใจของเขาเขาหลับตาลงและมีเพียงดวงตาแห่งโชคชะตาของเขาเท่านั้นที่ยังคงเฝ้าสังเกตไกลออกไปในขณะที่พลังวิญญาณอันอ่อนโยนของเขาปกคลุมพื้นที่อย่างเงียบเชียบคลื่นแล้วคลื่นเล่าปรากฏขึ้นในใจของฮั่ววีเฮ่าคลื่นเหล่านั้นถูกนำเสนอแบบสามมิติที่ผลิตโดยเครื่องตรวจจับการสั่นที่อยู่ข้างหน้าเขาแนวคิดหลักของเครื่องตรวจจับการสั่นคือคลื่นพลังวิญญาณที่อ่อนโยนที่ปล่อยออกมาจะสร้างการตอบรับเครื่องตรวจจับเหล่านี้จะมีคลื่นพิเศษของตัวเองเพื่อไม่ให้สับสนเมื่อสัมผัสกันคลื่นพิเศษเหล่านี้เปลี่ยนแปลงทุกวันเพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูค้นพบพวกมันจะกระทบอากาศในระยะทางใดทางหนึ่งเนื่องจากเป็นคลื่นฮั่ววีเฮ่าใช้ประโยชน์จากดวงตาแห่งโชคชะตาเพื่อขยายการตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขาและจับจังหวะของคลื่นเหล่านี้อย่างแม่นยำก่อนที่เขาจะอาศัยการสังเกตอย่างระมัดระวังเพื่อค้นหารูปแบบการเฝ้าระวังสามกิโลเมตรนี้คือระยะการตรวจจับที่แข็งแกร่งที่สุดที่ขอบเขตของการป้องกันของจักรวรรดิสุริยันจันทราได้สร้างขึ้นบนเทือกเขาโต้หมิงสามารถเข้าถึงได้ศัตรูที่ถูกค้นพบในช่วงนี้จะมีเวลาที่ยากลำบากในการวิ่งหนีฮั่ววีเฮ่ากางปีกของเขาให้กว้างที่สุดและปล่อยพลังวิญญาณออกมาอย่างระมัดระวังในขณะที่เขาเปิดใช้งานการเลียนแบบของเขาในขณะที่เขาสังเกตดูพลังวิญญาณที่สั่นไหว ในอากาศอย่างระมัดระวังเขาเคลื่อนไหวหลังจากนั้นประมาณห้านาทีปีกสามคู่ประตูด้วยพลังวิญญาณที่น่าเกรงขามขณะที่พวกมันขับเคลื่อนฮั่ววีเฮ่าไปทางยอดเขาที่สูงที่สุดฮั่ววีเฮ่ามาถึงขอบเขตระยะการตรวจจับที่อันตรายสามกิโลเมตรอย่างรวดเร็วเขายังคงอยู่กลางอากาศในขณะที่เขาพับปีกข้างซ้ายของเขาอย่างกระทันหันและเขาพุ่งไปในแนวนอนขณะที่เขาหลบเลี่ยงคลื่นเฝ้าระวังในเวลาต่อมาเขาดึงปีกทั้งหกด้านหลังของเขาออกแล้วร่างกายของเขาก็พุ่งลงคู่หนึ่งขณะที่เขาหลบเลี่ยงคลื่นระลอกหนึ่งปีกของเขากางออกและพุ่งออกไปด้วยพลังวิญญาณในขณะที่เขาพุ่งไปข้างหน้าร้อยเมตรในทันทีและหลบคลื่นลูกต่อไปเขาสามารถหลบเลี่ยงคลื่นของการตรวจจับการสั่นด้วยการเคลื่อนไหวที่เปลี่ยนแปลงแต่ละครั้งและเขาพบช่องว่างหลังจากช่องว่างในคลื่นที่ดูเหมือนจะครอบคลุมทั้งหมดเหล่านั้นและพุ่งผ่านคลื่นเหล่านั้นราชทินนามพรหมยุทธ์หรือบางทีอาจเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดก็สามารถพุ่งทะลุผ่านได้โดยอาศัยความแข็งแกร่งที่น่าเกรงขามแต่ถ้าว่าการก้าวไปข้างหน้าด้วยความคล่องแคล่วและความว่องไวของฮั่ววีเฮ่านั้นยากเกินคาดกระบวนการทั้งหมดใช้เวลาประมาณเจ็ดหรือแปดครั้งในการหายใจทั้งหมดก่อนที่ฮั่ววีเฮ่าจะผลักดันผ่านคลื่นที่สร้างโดยเครื่องตรวจจับการสั่นแต่ถ้าว่าแม้เขาจะเริ่มหอบเล็กน้อยหลังจากที่เขาทำให้ร่างกายของเขามั่นคงมันเกือบมาถึงเขามีอยู่ครั้งหนึ่งที่คลื่นของเครื่องตรวจจับการสั่นอยู่ห่างจากเขาเพียงสิบเซนติเมตรถ้าเขาช้ากว่านี้อีกสักนิดคลื่นก็จะพัดผ่านเขาแล้วเขาจะกลายเป็นเป้าหมายฮั่ววีเฮ่าสามารถจินตนาการถึงพิธีจัดการด้วยปืนใหญ่ที่เขาจะได้รับหากจักรวรรดิสุริยันจันทราค้นพบเขาหลังจากที่เขาได้สังหารหวังอี้เหิงแต่ในที่สุดเขาก็สามารถทะลวงเข้าไปได้และยอดเขาหลักอยู่ห่างออกไปเพียงสองกิโลเมตรฮั่ววีเฮ่าจำกัดการตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขาไว้ ในระยะการควบคุมและไม่ได้พยายามปัดไปในทิศทางของยอดเขาหลักเขาตระหนักดีถึงความน่าสะพรึงกลัวของเกราะป้องกันจิตวิญญาณรอบๆยอดเขาหลักไฟทั้งหมดจะมุ่งความสนใจมาที่เขาเช่นกันถ้าเขาถูกค้นพบเพราะเหตุนั้นฮั่ววีเฮ่าจึงไปข้างหน้าอย่างเงียบๆและค่อยเป็นค่อยไปและความตื่นตัวของเขาถูกยกระดับสูงสุดเขาหายใจช้าลงและใช้เวลานานกว่าจะหายใจได้แต่ละครั้งเขาปลดปล่อยธาตุน้ำแข็งขั้นสูงบางส่วนเพื่อที่เขาจะได้ควบคุมอุณหภูมิร่างกายให้เหมือนกับอากาศรอบๆตัวในขณะที่เขาลอยไปข้างหน้าอย่างลับๆเทือกเขาโต้หมิงยังคงเงียบสงัดและมีเครื่องมือวิญญาณสอดแนมทางอากาศทุกประเภทบินเป็นจังหวะอยู่ด้านหลังฮั่ววีเฮ่ารู้สึกตื่นเต้นและวิตกกังวลและประสาทสัมผัสของเขาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลานี้เขาสามารถสัมผัสได้ว่าศักยภาพของเขาถูกปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่องภายใต้สถานการณ์เช่นนี้มันคงจะวิเศษมากถ้าข้าสามารถอยู่ในฐานะนี้ต่อไปได้ฮั่ววีเฮ่าเข้าใจว่าการฝึกฝนของเขาจะดีขึ้นอีกครั้งหลังจากที่เขาประสบความสำเร็จในภารกิจนี้ สองพัน เมตร หนึ่งพันแปดร้อย เมตร หนึ่งพันห้าร้อย เมตร หนึ่งพันสามร้อย เมตร หนึ่งพันสองร้อย เมตรฮั่ววีเฮ่าหยุดชั่วคราวเมื่อเขาอยู่ห่างจากจุดสูงสุด หนึ่งพันสองร้อย เมตรเขาไม่รีบเร่งที่จะพุ่งไปข้างหน้าและเขาไม่ปล่อยการตรวจจับทางจิตวิญญาณใดๆเขากลับอาศัยเพียงดวงตาเพื่อมองขึ้นไปบนยอดเขาแทนดวงเนตรวิญญาณของเขาอยู่ที่ระดับสูงสุดของเนตรปีศาจสีม่วงแม้ไม่ได้รับการสนับสนุนจากพลังทางจิตวิญญาณของเขาเขาสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจนในความมืดแม้จะอยู่ห่างออกไปสองร้อยเมตรก็ตามฮั่ววีเฮ่าค้นพบว่ามีเครื่องมือวิญญาณไม่มากที่ติดตั้งบนยอดเขาหลักของเทือกเขาโต้หมิงแต่มีเครื่องมือวิญญาณค่อนข้างมากติดตั้งอยู่บนยอดเขาทั้งสองข้างพื้นที่ขนาดใหญ่ของปลายยอดเขาหลักถูกปกคลุมด้วยโลหะและมีเปลือกโลหะที่ดูแปลกตามากมายสร้างขึ้นบนนั้นเปลือกโลหะเหล่านี้เป็นที่กำบังที่ดีที่สุดสำหรับเครื่องมือวิญญาณอย่างไม่ต้องสงสัยฮั่ววีเฮ่าจดจำทุกตำแหน่งของพวกเขาในใจแม้ว่าภารกิจของเขาจะล้มเหลวในท้ายที่สุดการจดจำตำแหน่งเหล่านี้อย่างถูกต้องก็ยังมีประโยชน์มากในเวลาเดียวกันเขาอาศัยข้อสังเกตของตัวเองเพื่อตัดสินว่าเทพเจ้าแห่งความตายอยู่ที่ไหนเขากำลังสำรวจเทพเจ้าแห่งความตายแล้วมันจะเป็นการดีที่สุดถ้าเขาสามารถสร้างความเสียหายหรือทำลายมันได้เพราะนั่นคือเป้าหมายที่สำคัญที่สุดของการสำรวจของเขาเทพเจ้าแห่งความตายนั้นหาได้ไม่ยากแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ